ไฟมันดับ
ก็โทรไปบอกมันมันก็มาทำ
ทำแล้วก็เสีย
มันไม่ลงแล้วเอากล้องมาทำไมล่ะ
โอ้ยทำไมไม่ไปถ่ายกันนู้นเนี่ยมันย้อนแสง
วันนี้วันที่ สิบ
สี่พฤษภา
ไม่ติ้งแล้วเหรอ
ไม่จริงวันเวลาเท่าไหร่
เวลา
สี่โมงเท่าไหร่
สี่โมงสิบ
สี่โมงสิบไม้กั้นไม่ลง